เราเคยเป็นทหารจนตอนนี้โตเป็นนายก ฉันก็ผวาใจ ผวาใจ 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 เราเคยเป็นทหารจนตอนนี้โตเป็นนายก ฉันก็ผวาใจ ผวาใจ